โอ้โห จะไปไหนคะเนี่ยในต่าวันนี้
จะไปไหนนี่จำได้ไหมนี่
เขา จะไป
ไปไหน
เขาเขาเกือบ
เขาอะไรเขาคอติ
เกือบ
เกือบเกือบเขาไม่ใช่
เอาเกลือไปล้างนะติ
เกือบพะนะ
ไม่ใช่เขาคอ
เขาอะไร
เขา
ภูเขาฟู
ที่ให้พ่อพ่อเอาลิ้นมันออกก่อนได้ไหม
ลิ้นอะไรอ่ะ
อันในรองเท้าน่ะไหม หัวรองเท้าอ่ะ
เอาเหรอ ลิ้น
ใครบอกใครบอกว่าลิ้นอ่ะ
ลิ้นจริงเหรอลูกไม่ไม่พ่อรู้จักคำว่าลิ้นเลยอ่ะทำไมนาริตาเขียนจัง นี่เหรอ โอเค
ทำไมพ่อปิดแน่นจังอ่ะ
เอาก็กลัวหนวดหลุดไง เอาออกอีกไหมล่ะสบายอยู่ว่าใส่หนวดนะยายเป็นสาวแบบไปเรียกกันใส่อีกไม่บอกเดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่า
เออ เออ
คาร์บอยมา ฉันคือคาร์บอย
พ่อเราเคยไปดูอะไรที่มันน่ากลัว
อะไรล่ะที่มันน่ากลัว
อันนั้นน่ะ
อ๋อ สิงคโปร์ป่ะโรงหนังสามิตีป่ะ
พี่ทำแขนดีๆหน่อยฝั่งเนี้ย
ใช่ ที่เราไปขึ้นกระเช้าแล้ว
แล้วก็โยกไปโยกมาเหรอ
ก็แล้วแล้วที่มันโยกไปโยกมาด้วยแล้ว
โอ้ยโตเกีย ว
อ่ะ
น้ำตาล
ชัวร์เดินให้ซีซีดูสิ
ปี๊บ
หมุนตัว
เร็วๆๆหันมาหันมาค่ะดูดูดูโชว์โชว์กล้องโชว์ FC สิโอ้โห
ไอ้ต่อมา
พ่อดูก่อนว่าหนูเป็น
แล้วดูเอาให้อย่างลูกหืม
เพราะหนูจะเอาดึงลิ้นออกนี้
เอา มา
เอาใส่คู่กันเลย
ลงมาค่ะ
แล้วแล้วทำไมต้องให้หนูใส่สีเข้มอ่ะ
เอาสีใส่สียังไงอีพออีเม
มันใหญ่นะใหญ่
วายมันหิมะตกแล้วฮอกไกโดมันหนาวนะ
ใหญ่
อุ้ยทำไมน่ารักจัง
แต่มันใหญ่อ่ะ
เอาหนอกกับใส่กันนะลูกเอ้ย
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
ให้เบิ่งดู
ดุม
ทดลองใส่ดู
ดุมดุม
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะ
โตเกียว
อาดู
ตัวตัวตัวเกียวใส่ได้ไหม
อาดู
โตเกียว หลอดปะลูก
ดู
อุ้ยน่ารักจัง
นะ
ใส่หันไปนู่นไปนู่นเอฟซีทุกคน
ยังล่ะ
เบิ่งเมียขนาดรักเลยโตเกียว
เอ้ยตัวเกมมีส่งสีดำเนาะ
เอ๊ะ
อืม
มันหนาวพ่อมันใส่ได้ตัวละส่งไหมน่ะ
ต้องไปนั่นอีกไม่มีบอมใส่บอมอีกลุก
ยืนขึ้นยืนขึ้น
เอ้า
ขึ้นลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
ฮีเทคนาริตามีตัวเดียวบ่สีดำ
น่าจะมีอีกตัวหนึง
ไม่เอามาให้น้องใส่ด้วยล่ะพับขาออก
มัน มันใหญ่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแยกต้องใส่ดูมันหนาวไปคืนหิมะมันสีหนาวไปคืนภูเขามันสีหนาวมันจะถามหาเสือเด้อเดี๋ยวค่อยถอดก็ได้ในใส่ดูเฉยพี่พี่
เอาเอา เกี่ยวเกี่ยว
ตัวเกียวก็จะสั้นในโลก
โอ้ย
ไป
หนูอยากใส่สีขาวเนี่ย
ผมกับพี่ มันบ่มีสีขาวดอกจ้าอีเมียไม่ได้สีนี่ ไปไปไปค่ะ
มันหนาวค่ะลูกป้าแล้ว
น้องรอแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ป้าเกียวบ๊ายบายเกียวบ๊าย
อย่ามาลีลาค่ะเชิญ